ก็สบายดีนะทุกคนนะ มื้อนี้ก็มาพบกับขาวสาวลาวคือเก่านะทุกคน มื้อนี้เนาะขาวก็สิมาพาทุกคนมาเบิ่งเนาะสวนผักของขาวเองเนาะทุกคน ที่ขาวปลูกไว้ มื้อนี้เนาะขาวก็เลิกงานไวก็อาบน้ำก็หน้ายังสวยอยู่ทุกคน กำลังอาบน้ำมาใหม่ๆเนาะ ขาวก็สิมาหดผักทุกคน งานก็บ่ค่อยมีเนาะ ก็ได้เลิกงานไว นี่สวนผักที่ขาวปลูกไว้เห็นบ่ มีบ่อปลานำเนาะทุกคน ขาวเลี้ยงปลาไว้ นี่ ดຽວสิให้ทุกคนเบิ่ง ก็นี่เนาะทุกคน สวนผักที่ขาวปลูกไว้เนาะทุกคน เปิดน้ำก่อนหดผัก มื้อนี้ขาวก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปเนาะทุกคน ขาวก็สิพาทุกคนมาเบิ่งสวนผักของขาวเนาะที่ขาวปลูกไว้ บ่ได้เฮ็ดคลิปเล่าอันนั้นให้ทุกคนฟังเนาะ มื้อนี้ขาวก็มารีวิวสวนผักที่วิถีชีวิตที่ขาวอยู่ไทยเนาะทุกคน ขาวก็ปลูกผักกินเองนำ ขาวก็บ่ค่อยได้ซื้อดอก มีปลาเนาะทุกคน อันนี้อันนี้ใบหูเสือเนาะ ใบอิหยังเขาเอิ้นใบหูเสือบ่ ขาวสั่งมาปลูกเองเนาะ ไปซื้อมาปลูก มีผักอีเดิดทุกคน ผักอีเดิดแล้วก็ข่า ตะไคร้เนาะ ส่วนใหญ่พวกนี้เขาสิบ่ได้ซื้อดอกทุกคน เขาปลูกกินเองเนาะ เพราะว่าวิถีชีวิตอยู่ไทยถึงเราสิอยู่แบบทำงาน แต่เราก็มีดินมีหยังให้ปลูกเนาะ เราก็ปลูกของปลูกหยังกินนำเนาะ เลี้ยงปลาบ่กินนำเนาะ นี่ ช่วงนี้ขาวเลิกงานไวก็เลยมารีวิวหนานผักให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อันนี้เป็นบ่อปลาทุกคน ปลาดุกเนาะ ปลาขาวก็บ่ค่อยได้ซื้อกินเองเด้อทุกคน เพราะว่ามันเป็นปลาดุก ขาวเลี้ยงปลาดุกนี่ ขาวก็กินปลาดุก ถ้าอยากกินก้อยก็ไปซื้อปลานิลเนาะมากิน อันนี้บ่อปลาดุกขาวเลี้ยงเนาะ ถึงเราสิอยู่ไทยเนาะทุกคน แต่ว่าถ้าดินมันว่างมันหยังเนาะ เราก็ปลูกผักปลูกหยังกินเองเนาะ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาทุกคน เออบ่อ <laughs> เว้าผิด อันนี้ก็เป็นคลองน้ำเนาะทุกคนเนาะ วันหยุดเนาะส่วนใหญ่เขาสิมาตกเบ็ดเอาปลาเข็ง ปลาเข็งหลายหลายๆทุกคน ปลาเข็งอยู่ในบ่อในอันนี้แหละ คลองน้ำเป็นคลองยาวเลยเนาะ เวลาวันหยุดเนาะ เขาก็สิมาตกเบ็ดนั่งเล่นอยู่นี่เนาะ ชมวิวชมบรรยากาศนี่ อันนี้ก็เป็นคือฝนสิตกนี่ทุกคนเบิ่ง ฝนน่าสิตกเนาะคืนนี้เนาะ ฟ้าร้องบึ้มๆอยู่ ฝนกำลังมา อืม ก็สิมีส่ำนี้เนาะทุกคนที่ว่าอ่าสวนผักที่เขาปลูกไว้เห็นบ่ มีข่ามีตะไคร้ถึงถึงเขาสิอยู่ไทยนะทุกคน ถ้าบ่แล้วมันมีดินว่างเนาะเขาก็สิปลูกผักกินเอง เพื่อเราอะประหยัดขึ้นแหน่เนาะกับข้าวกับน้ำเราก็บ่ค่อยได้ซื้อหลายเนาะเราก็ปลูกกินเองนำเนาะเลี้ยงกินเองนำอิหยังพอปลูกได้เลี้ยงได้เนาะเราก็เฮ็ดไปเนาะเพื่อ ไปเนาะ ก็สิมีส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าไผเข้ามาเบิ่งแล้วเนาะก็ขอทุกคนเนาะกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อทุกคนเด้อสำหรับมื้อนี้เราก็ไปส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนบ๊ายบาย